สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Rivals กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในวันนี้นะครับเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Bull's Eye นะฮะ ซึ่งเราอยู่กับคุณแคนาดาแคนาดากายนะแคนาดากาย32นะเล่นเป็น Commander K นะอยู่ฝั่งซ้ายนะอยู่ในลีกไทเบเรียม 39 นะฮะ สู้กับคุณไอซ์111103นะผมพูดเลขครบไหมช่างมันเถอะนะฮะเล่นเป็น Commander Strong Arm นะอยู่ในลีกไทเบเรียม 46 นะครับผม nod เจอกับ gdi กันอีกครั้งหนึ่งนะ ก็มาดูนะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ซึ่ง ฝั่งสีแดงนะ เปิดเป็น tech โรงรถมาก่อนนะ ออกอะไรนะ buggy มาก่อนนะ3คันนะครับผม <coughs> ส่วนฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็โรงทหารนะ ตามมาด้วยสนามบินนะครับ สร้างออก้าขึ้นมานะ ออก้านี่เป็น unit ที่ ยานเกราะแทบทุกคันในหวาดกลัวนะ เพราะว่า damage มันเยอะมากนะ แต่ว่าถ้ายิงใส่ทหารราบนี่คือน้อยๆนะ ไม่ค่อยคุ้มนะครับยังไงครับอุ้ยฝั่งสีน้ำเงินไมโครออก้าออกได้นะ เรียบร้อยครับมายิง buggy บึ้มไปแล้วนะส่วนบริเวณด้านล่างนี่ก็ดูเดือดใช้ได้นะ ฝั่งสีแดงโอ้โหสร้างฐานพ่นไฟขึ้นมานะมาเจอกับ อะไรนะ Shockwave นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วฝั่งสีแดงได้ยิงไปก่อนนะฮะลูกแรกนะนิวเคลียร์ลูกแรกนะครับ จังหวะนี้ครับเอา Shockwave โดนไฟเผาเรียบร้อยครับผม Flame Trooper เข้ามาอีกหนึ่ง squad นะ มาเจอกับอะไรครับทหารมันชื่ออะไรนะ Missile Squad นะฮะ โอ้โหตรงนี้ยังไงครับขึ้นไปหา Shockwave นะ แตกสิครับลักษณะนี้ เจอ Shockwave ไม่น่ารอดนะบึ้มไปแล้วเรียบร้อยฝั่งสีน้ำเงิน เล่น tech โรงรถแล้วนะออก War Dog มานะครับตามมาด้วยพิทบูนะฮะ จังหวะนี้ว่ายังไงครับฝั่งสีแดง Banshee มานะฮะ แล้วก็บึ้มเอา Banshee ไม่บึ้มนะ แต่ฝั่งสีน้ำเงินจะยึดแพลตฟอร์มได้ไหมโอเคได้อยู่นะตอนนี้กลายเป็นว่าฝั่งสีน้ำเงินกำลังจะได้ยิงนะมีการวางป้อมปืนขึ้นมาด้วยนะ เรียบร้อยครับนิวเคลียร์ลูกที่2นะฝั่งสีน้ำเงินเป็นฝั่งที่ได้ยิงนะครับบึ้มไปนะ ตอนนี้โดนกันไปคนละลูกแล้วนะโอ้โห Flame Trooper เข้ามาอ้าวป้อมแตกนะฮะหมดเวลาก่อนนะ ก็ไม่น่ารอดอยู่ดีนะโอ้โหผมว่าเกมนี้เนี่ยน่าลุ้นมากๆเลยนะ เพราะว่า ทั้งสองฝั่งนี่คือมี unit ที่เอาไว้แก้ทางกันได้ดีมากเลยอะ unit ต่อต้านทหารราบต่อต้านยานเกราะอย่างเงี้ย แต่ว่าอากาศยานช่วงนี้นี่ก็ไม่ค่อยเล่นกันนะ ยังไงนะ ฝั่งสีแดง Banshee มาเพิ่มเติมนะจังหวะนี้ โอ้โหส่วนด้านบนนะพิทบูยิงสู้กับ buggy แล้วตรงนี้ Banshee วิ่งผ่านป้อมปืนเรียบร้อยครับแตกนะ จังหวะนี้ยังไงฮะมาเจอ APC นะ Banshee ยิง APC นะฮะ ถ้า APC แตกเนี่ยมันจะ spawn unit Missile Squad ออกมานะ บึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะ Banshee ฝั่งสีแดงบอกจะไม่ทนนะฮะ สร้างรถถัง Scorpion ออกมาเลยนะตามด้วย Banshee นะครับ ฝั่งสีน้ำเงินเคาน์เตอร์โดยการสร้างออก้านะ นะครับ Banshee เข้ามาโอ้ยออก้ายิงจรวดใส่ Scorpion แตกไปแล้วเรียบร้อยนะจังหวะนี้มอไซค์เข้ามาผมว่าไม่ทันแล้ว GG ฮะอุ้ยได้อยู่นะ cancel ไปได้นะโอ้โห อย่างดุเดือดแต่สุดท้ายแล้วฝั่งสีน้ำเงินก็ นำหน้าขึ้นไปได้นะเรียบร้อยครับจบเกมนะ ตูมนะฝั่งสีแดงคุณแคนาดากาย32แตกไปแล้วนะ <laughs> หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือดนะชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณไอซ์111103นะฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ